หนุ่มพูดตอบชาวเน็ตขณะนั่งฟังเพลงค่ะ ร้อนระอุกันไปเลยทีเดียวทั้งอาทิตย์เมื่อมีคนเข้ามาเม้นในเชิงลบ ขณะที่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กำลังไลฟ์แบบอารมณ์ดี พร้อมกับเปิดเพลงคลอไปกับลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องวีจิ แต่ก็ด้านมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในแง่ลบ ประมาณว่าไปรับยาก่อนไหม กี่กระป๋องแล้วทำเอาพระเอกหนุ่มถึงกับอารมณ์เสีย ชี้แจงว่าก็ไม่เคยเจอภาวะแบบนี้ อายุมาจะ 43 ไม่เคยรู้จักกับโลกออนไลน์ เพราะตื่นเช้ามาตี 5ก็ไปถ่ายละครและกลับบ้านมาถึงทีก็ตี 1ตี 2ก็ออกไปทำงาน หาเงินมาดูแลครอบครัว พอมาเจอเม้นแบบนี้ก็งงมากๆ เราก็ทำตามนโยบายภาครัฐให้อยู่บ้าน คือเรามาพูดคุยเรื่องราวน่ารัก เขามาทำอะไรแบบนี้กับเพจเรา ซึ่งบางคอมเมนต์ก็เข้ามาถามต่อว่าพระเอกหนุ่มติดนิสัยไลฟ์ด่าแล้วหรอ ทางด้านศรรามก็ตอบกลับทันควันว่าพี่อาจจะติดนิสัยน้องก็ได้เนอะนั่นก็คือผมไม่ได้ไลฟ์ด่าใครแต่คนอื่นเข้ามาด่าผม อยากเจอเขาเหมือนกัน คือเรามาดีแต่เขามาไลฟ์กับเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร หรือว่าอยากบวกหรอ เราแค่มาไลฟ์ฟังเพลงร้องเพลงไม่เข้าใจเลยไม่สนุกละ ทางด้านภรรยาสาวอย่างติ๊กเองที่นั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ข้างๆก็เดินมาให้กำลังใจสามี พร้อมขอบคุณทุกกำลังใจและอยากจะชี้แจงว่าบางคอมเมนต์ก็แรงเกินไป บางทีถ้าแรงมากไปก็อาจจะต้องใช้พรบคอมพิวเตอร์จัดการตามกฎหมายของบ้านเมืองหนูก็ไม่เคยเจอที่เข้ามาด่าอะไรแรงแบบนี้นะ แต่เราก็ต้องปล่อยผ่านอย่าไปอ่านคอมเมนต์อะไรพวกนี้ แล้วจะถามว่ากี่ป๋องคือเราจะดื่มหรือไม่ดื่มมันก็เรื่องของเรา เราโตแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ และประเด็นก็คือเราไม่ได้ดื่มอะไร แต่จะมาแซวอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ หรือว่ามาแซวให้ไปรับยายัง อันนี้ก็คือแรงไป ถึงได้บอกกับพี่ว่าบางคอมเมนต์ที่เราต้องแจ้งพรบคอมพิวเตอร์ บางทีมันก็แรงเกินไป ด่าถึงพ่อถึงลูกถึงครอบครัวมันแรงเกินไป แบบนี้เราสมควรที่จะต้องแจ้งแต่เราไม่สนใจคอมเมนต์ที่มาด่า แต่เราก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้เรา และก็เรายืนยันว่าหลายๆวันที่ผ่านมาเราไม่ได้เครียดขนาดนั้น แต่บางคอมเมนต์มันขัดบรรยากาศเกินไป และติ๊กเข้าใจในเรื่องของการไลฟ์ แต่ว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ชอบไลฟ์อยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อพี่หนุ่มเองเขามีแฟนคลับของเขาเยอะ และทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาก็บอกให้พี่หนุ่มกดหัวใจให้ด้วย เพื่อเป็นการขอบคุณว่าเราได้อ่านและการที่คุณคอมเมนต์ใครก็ได้ คุณเป็นคนสาธารณะเหมือนกันเราก็เป็นคนสาธารณะเหมือนกัน เราก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงกลับไป อะไรที่มันแรงเกินไป บ้านเรามีกฎหมายเหมือนกันนะ แต่ถ้าเจตนาด่า ตั้งป้อมมาด่า แต่สุดท้ายบอกล้อเล่น อันนี้คือไม่เป็นไร พระเอกหนุ่มก็ยังฝากให้แฟนๆนั้นช่วยกันเข้าไปเตือนเจ้าของเม้นด้วยค่ะว่าฝากแฟนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะบล็อกเขาแล้วก็ถ้าเขาเอ่ยชื่อหรือทำอะไรมากมายผมก็จะส่งจดหมายไปก่อนและฝากแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันเข้าไปเตือนในเพจเขาหน่อยผมจะแคร์คนที่เขารักผมเท่านั้นก่อนจะกลับเข้าสู่บรรยากาศการร้องเพลงตามคำขอของแฟนๆที่ได้คอมเมนต์เข้ามาพระเอกหนุ่มก็ได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยค่ะว่าถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูไปดูอย่างอื่นส่วนในกระป๋องที่หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรในบางส่วนบางตอนของการไลฟ์พระเอกหนุ่มก็ได้บอกผู้ช่วยว่าให้เอาแก้วที่กระดกเป็นประจำไปเติมนั่นก็คือกาแฟโบราณนั่นเองค่ะ